ถ้ามนุษย์หายไปจากโลกวันนี้ อะไรคือร่องรอยสุดท้ายที่เราจะทิ้งไว้ให้ยืนยงไปอีกหนึ่งล้านปีข้างหน้า หลักการทางวิทยาศาสตร์บอกเราว่า โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งการกัดเซาะ การผุพัง และการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก วัสดุอินทรีย์ส่วนใหญ่ เช่น ไม้ ผ้า หรือกระดาษ จะย่อยสลายไปอย่างรวดเร็ว ส่วนโลหะก็จะเกิดสนิมและผุพังไปตามกาลเวลา แม้แต่คอนกรีตและพลาสติกที่ดูทนทาน ก็จะถูกแสงแดด น้ำ และแรงทางกายภาพ กัดกร่อนให้แตกหักและสลายตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งนี่เราสามารถสังเกตได้จากโบราณสถานเก่าแก่ที่หลายแห่งเหลือเพียงซากปรักหักพัง หรือพลาสติกที่เราทิ้งไว้ตามชายหาดที่แตกเป็นไมโครพลาสติก การอยู่รอดของสิ่งของขึ้นอยู่กับความทนทานของวัสดุ และการป้องกันจากสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ดังนั้นร่องรอยที่อาจหลงเหลืออยู่ได้นานที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไป แต่เป็นวัตถุที่ฝังลึกอยู่ใต้ดินหรือใต้ทะเล เช่น โครงสร้างใต้ดินที่แข็งแรงมาก สารสังเคราะห์ที่ทนทานสูง อย่างเซรามิกหรือแก้วที่ฝังอยู่ในชั้นหินที่มั่นคง หรือแม้แต่สารกัมมันตรังสีจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกจัดเก็บอย่างดี ในอนาคตสิ่งที่จะเป็นพยานถึงการมีอยู่ของเราอาจไม่ใช่รูปปั้นหรือตึกสูงระฟ้า แต่เป็นชั้นตะกอนทางธรณีวิทยาที่เต็มไปด้วยอนุภาคพลาสติก หรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในชั้นบรรยากาศและมหาสมุทร ซึ่งเป็นร่องรอยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกไปอีกนานแสนนาน